ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ นายช่างจนจะพามาดูนะครับ ว่า สำหรับใครนะครับที่ปุ่มแชร์นะครับ Facebook ไม่มี นะครับปุ่มแชร์ไม่มีนะครับมีแต่ปุ่มถูกใจกับปุ่มแสดงความคิดเห็นแบบนี้ นะครับปุ่มแชร์ไม่มีนะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับเห็นไหมครับ โพสต์เนี้ยมีปุ่มแชร์เห็นไหมครับแต่โพสต์เนี้ยที่นายช่างจนโพสต์ลงไปไม่มีปุ่มแชร์นะครับมีแต่ปุ่มถูกใจกับปุ่มแสดงความคิดเห็นนะครับจริงๆแล้วมันต้องมีทั้งสามปุ่มนะครับถูกใจแสดงความคิดเห็นแล้วก็แชร์ นะครับสำหรับใครที่ปุ่มแชร์หายนะครับแบบนี้นะครับเราจะมีวิธีแก้ไข ได้อย่างไรนะครับง่ายนิดเดียวนะครับวิธีแรกก็คือนะครับเราก็เข้าไปดูโพสต์ของเรานะครับว่าโพสต์ไหนนะครับที่ไม่มีปุ่มแชร์นะครับเพื่อนไม่สามารถแชร์โพสต์เราได้นะครับมันจะเกิดรูปกุญแจแบบนี้นะครับหรือเป็นรูปอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่รูปโลกหรือสาธารณะนั่นเองนะครับให้เราเปลี่ยนยังไงนะครับเปลี่ยนโดยมากดที่จุดสามจุดตรงนี้ มากดที่จุดสามจุดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนมาที่คำว่าแก้ไขความเป็นส่วนตัวนะครับกดที่คำว่าแก้ไขความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับให้เพื่อนๆนะครับมากดที่ สาธารณะเห็นไหมครับตอนนี้มันเป็นเฉพาะฉันอยู่ เห็นไหมครับให้มากดเปลี่ยนเป็นสาธารณะนะครับตรงนี้นะครับ ให้ปุ่มติ๊กถูกตรงนี้มาอยู่ที่สาธารณะนะครับมากดที่วงกลมตรงนี้นะครับปุ๊บแน่เห็นไหมครับติ๊กถูกก็จะมาอยู่ที่สาธารณะแล้ว นะครับมาประมาณนี้นะครับแล้วเราก็กดแบ็กกลับไป นะครับ ก็รอสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวปุ่มแชร์ก็จะขึ้นมานะครับมันก็จะเป็นรูปโลกแบบนี้เห็นไหมครับก็คือสาธารณะนะครับคนอื่นสามารถแชร์โพสต์ของเราได้นั่นเองนะครับเราต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับมันก็จะขึ้นมา อ่าต่อมานะครับเวลาเราจะโพสต์นะครับ เราก็จะต้องสังเกตอย่างไรนะครับเดี๋ยวนายจนจะโพสต์นะครับ อ่าเดี๋ยวจะพิมพ์ สวัสดีครับอ่า ให้เรานะครับมาดูตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับให้เรากดที่ตรงนี้นะครับปุ๊บอ่า แล้วเราก็มากดเป็นสาธารณะ แบบนี้นะครับ แล้วมากดคำว่าเรียบร้อยข้างล่างนะครับกดออกมาเรียบร้อย ปุ๊บแล้วกดถัดไป นะครับ แล้วกดแชร์ แบบนี้ นะครับ เห็นไหมครับ ปุ่มแชร์ก็จะมีแล้ว เห็นไหมครับ เวลาเราโพสต์นะครับ ก่อนที่เราจะโพสต์เราก็ต้องสังเกตนะครับ ตรงนั้นว่ามันเป็นสาธารณะหรือไม่นะครับ มันก็จะมีปุ่มแชร์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า อันนี้เราได้เปลี่ยนแล้ว ปุ่มแชร์ก็ขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับ แค่นี้นะครับ เวลาโพสต์ของเราไม่มีปุ่มแชร์นะครับ เราก็แก้ไขอย่างนี้ได้เลย เราจะปิดหรือจะเปิดปุ่มแชร์ก็ได้นะครับ เราก็สามารถทำเองได้ แก้ไขเองได้ด้วยวิธีนี้ของนายช่างจนได้เลยนะครับ ก็หวังว่านะครับ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ อย่าลืมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ